หม่ำจ๊กมกขำไม่ออกถูกลูกน้องแทงข้างหลังเจ็บลึกถึงขั้นต้องไปโรงพักค่ะ โดยหม่ำ จ๊กมกบอกว่าแอดมินคนนี้เคยเป็นลูกน้องมาก่อนให้ดูแลเพจ Facebook หลังๆมาดีดมดซึ่งเป็นภรรยาของตนออกจากแอดมินอีกด้วยหม่ำ จ๊กมกเคยติดต่อให้ลบเพจแล้วเตือนแล้วแต่ก็ไม่ลบกลัวว่าจะเอาไปทำในทางที่ผิดกฎหมายนะคะก็เลยมาแจ้งความไว้ก่อน
อะไรพวกนี้ครับผมกลัวกันข้างหน้าเอาแจ้งความไว้ก่อนดีกว่า
คือคือเป็นแอดมินใช่ไหมพี่หม่ำเขาเป็นแอดมินเก่าเมื่อก่อน
ไม่ครับเขาเขาดีดเมียผมแอดแอดมินเก่าใช่ครับแอดมินเก่าแล้วเขาก็ดีดเมียผมบอกไป
อืม ก็คือคนนี้คือเป็นลูกน้องพี่หม่ำหรือยังไง
อะไรนะ
คนนี้คือเป็นลูกน้องของพี่หม่ำใช่ไหมที่เคยที่เคยทำเพจเมื่อก่อน
ก็ก็ประมาณนี้แหละครับเขามาขอทำแล้วตอนหลังเขาก็ดีดออกแล้วไปทำเขาเอง
อ๋อ อืม อืมอันนี้ดีดออกนานยังพี่หม่ำ
น่าจะสักเกือบปีแล้วนะ
เกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้วครับเกือบปีแล้ว
อืม อืม
ตอนนี้คือเพจที่อัพนี่คือให้ของแฟนพี่หม่ำอัพให้แล้ว
ใช่ครับแฟนแฟนผมเป็นคนเป็นเจ้าของเครื่องเครื่องนี้
อืมแต่ก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้อัพเองแล้วออกไปแล้ว
ผมบอกว่าให้เขาลบ
อืม
เขาก็ไม่ยอมลบ
อืม
อ๋อเพจนี้ใช่ไหมครับ
แค่เพจนี้แหละเขาก็ไม่ยอมลบ
อืม
ก็เตือนเขาไปแล้ว
อืม แล้ววันนี้รู้สึกยังไงพี่หม่ำกลัวอะไรบ้างนะครับขออีกรอบ
ผมกลัวเขาจะไปทำในทางที่ผิดครับผิดกฎหมายไป
อืม อืม อืม
ยาเสพติดขายของ ออนไลน์ที่มัน
อืม
ทุกอย่างที่ผิดที่ผิดกฎหมายอ่ะว่าจะเป็นทำเป็นเว็บการพนันเป็นอะไรหลายๆอย่างก็กลัวครับก็เลยมาแจ้งความไว้ก่อน
แต่เบื้องต้นยังไม่มีการเชิญเรียกแอดมินยังนะ
ใช่ไหม ยังยังยังครับยังยังไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเขาพักหลังเขาจะโพสอะไรเขาไม่รู้ จนมีคนมามาบอกภรรยาว่าพี่มดเป็นอะไรจะโพสอะไรเขาเขาไม่ได้โพส
อืม
บอกเขาเขาไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
อดีตลูกน้องจะฉุกคิดหรือไม่หรือเขาจะยึดเพจพี่หม่ำต่อไปติดตามกันต่อและช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ